สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนทนะครับ อาจารย์ก็มีเวลานะครับที่จะมาบันทึกรายการนะครับสำหรับการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ประจำเดือนกรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก่อนที่จะไปว่ากันถึงการพยากรณ์นะครับของลัคนาราศีต่อไปนะครับ ก็คือลัคนาราศีสิงห์นะครับ อาจารย์ก็ขอฝากข้อมูลนะครับไว้ 2 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ใครที่ยังไม่ทราบลัคนาราศีของตัวเองนะครับ สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาหาอาจารย์ได้ที่ @209ALRZO นะครับ หรือตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะครับ ใครสะดวกสแกน QR Code ก็ที่มุมนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่แอดเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ ข้อความหรือรูปอะไรที่เด้งขึ้นมานะครับ ให้แจ้งเลยนะครับว่าอยากทราบลัคนาราศีนะครับ พร้อมทั้งแจ้งข้อมูลให้ครบทั้ง 4 ข้อนะครับ 1 ชื่อ 2 วันเดือนปีเกิด 3 เวลาเกิด 4 จังหวัดที่เกิดนะครับ ถ้าแจ้งข้อมูลนะครับ ครบถ้วนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้รอนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับคิวณตอนนั้นนะครับ อาจารย์ก็จะรีบผูกดวงวางลัคนาให้นะครับ แล้วก็แจ้งนะครับว่าคุณอยู่ลัคนาราศีไหนนะครับ เพื่อที่นำข้อมูลนะครับ ลัคนาราศีที่ถูกต้องนะครับสำหรับตัวท่านเองนะครับ ไปเช็คการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับ ในช่องทางอาจารย์แนทดูดวง Channel นะครับ หรือจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ คุณก็จะได้รับข้อมูลการพยากรณ์ที่ตรงและใกล้เคียงกับตัวคุณมากที่สุดนะครับในส่วนของข้อที่ 1 นี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ อาจารย์แจ้งไว้ชัดเจนนะครับ อาจารย์พยายามจะแจ้งไว้ในทุกๆคลิปของการพยากรณ์นะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องให้มาเสียเวลาในการที่ต้องมานั่งถามนะครับ เพราะว่าเวลาอาจารย์มาดูนะครับ รายละเอียดปุ๊บถ้าไม่พิมพ์อะไรมาเลย บางคนกลัวเสียเงินไม่พิมพ์อะไรมาเลย อย่างเงี้ยอาจารย์ก็ไม่ได้ผูกให้นะครับ แล้วกว่าจะรอมันก็ต้องวนไปจนถึงคิวรอบมันจะทำให้ช้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าใจไว้เลยว่าถ้าสอบถามลัคนาราศีฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับ ข้อ 2 นะครับ ท่านใดที่สนใจจะตรวจดวงชะตาอย่างละเอียดกับทางอาจารย์นะครับ สามารถแอดไลน์ Official เข้ามาได้ที่ @209ALRZO นะครับ ที่เดียวกันนะครับ แล้วก็ จะมีรายละเอียดนะครับ หลังจากแอดเข้ามาแล้วจะมีรายละเอียดขั้นตอนนะครับ แจ้งอยู่แล้วนะครับ อ่านทำความเข้าใจแล้วก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ก็จะสามารถจองคิวดูดวงกับทางอาจารย์ได้ทันทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อที่ 2 นี้นะครับ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 500 บาทนะครับ ต่อ 1 ดวงนะครับ ใช้เวลาไม่เกิน 50 นาทีนะครับ กลับเข้ามาว่ากันในส่วนของการพยากรณ์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการงานดาวที่เรือนภพกัมมะนะครับ ก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนภพกัมมะนะครับ กัมมะกัมมะนะครับ เป็นเกษตรนะครับ ในช่วง 19 มิถุนายนจนถึง 13 กรกฎาคมนะครับ แล้วก็จะโคจรต่อเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับ ในช่วง 14 กรกฎาคมจนถึง 7 สิงหาคม นั่นหมายความว่าอะไรครับ นั่นหมายความว่าการงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนนี้ถือว่าดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ชัดเจนนะครับ ถ้าจะถามว่ารายละเอียดปลีกย่อยคืออะไรอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าภาพรวมก็ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าการงานมีมุมมีเกณฑ์ที่ดีการงานมั่นคงนะครับในเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าชัดเจนนะครับเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ การงานดีการเงินจะเป็นอย่างไรครับดาวที่เรือนภพกระดุมพระนะครับก็คือดาวพุธนะครับดาวพุธโคจรเข้าสู่เรือนภพลาภะนะครับกระดุมพระลาภะในช่วง26มิถุนายนจนถึง11กรกฎาคม แล้วจะโคจรนะครับเข้าสู่เรือนภพวินาศในช่วง12กรกฎาคมจนถึง27กรกฎาคมนะครับแล้วก็จะโคจรมากลุ่มลัคนาตัวเองนะครับในช่วง28กรกฎาคมจนถึง19สิงหาคมนะครับเพราะฉะนั้น มุมที่จะมองว่าการเงินมันมีเกณฑ์ที่มีปัญหาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับกระดุมพระวินาศในช่วง12กรกฎาคมจนถึง27กรกฎาคมเพราะฉะนั้น เตรียมความพร้อมให้ดีนะครับสำรองเงินให้ดีนะครับทำรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนนะครับ อย่างน้อยมีเวลาเตรียมตัว4เดือนกว่าๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรารู้ล่วงหน้าเราสามารถที่จะทำให้จากหนักเป็นเบาจากเบาอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาเดิมของแต่ละท่านด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับที่อาจารย์บอกว่าเรามีเวลาอย่างน้อยก็4เดือนเพราะอะไรครับเพราะวันที่อาจารย์บันทึกรายการอย่างนี้ตรงกับวันอังคารนะครับที่22กุมภาพันธ์นะครับปีพุทธศักราช2565นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลานะครับชัดเจนนะครับ ถ้ามาพูดถึงเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนของชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรนะครับดาวที่เรือนภพปัตตนินะครับก็คือดาวราหูดาวราหูโคจรเข้าสู่เรือนภพสุภะนะครับ ในช่วง30มีนาคมปีพุทธศักราช2565ไปจนถึง16ตุลาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นมุมอะไรที่ดีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์พูดง่ายๆเลยว่าโอ้โหเดือนกรกฎาคมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ คราวนี้ถ้าถามถึงเรื่อง โรคภัยไข้เจ็บนะครับ หรือ นะครับ สุขภาพเป็นอย่างไรมีอุบัติเหตุไหมในช่วงเดือนกรกฎาคมจริงๆถ้ามองภาพกว้างนะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับถ้าใครได้ติดตามอาจารย์มาก่อนหน้านี้ก็จะพอทราบข้อมูลอยู่แล้วนะครับใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเป็นครั้งแรกเลยก็ให้รู้ไว้เลยว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีดาวเสาร์นะครับโคจรมาเป็นเกษตรในเรือนภพอริเพราะฉะนั้นค่อนข้างชัดเจนอยู่เรื่องหนึ่งเลยคือปัญหาโรคกระดูกมีแน่นอนนะครับ อยู่ในช่วงระหว่าง 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช2563 ไปจนถึง 1 มีนาคม ปีพุทธศักราช2566 นะครับเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ดีๆถ้ามีอะไรก็ไปพบแพทย์ปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อช่วยให้อาการมันดีขึ้นหรือเบาบางลงนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือค่อนข้างจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะทำอะไรไม่ได้ดั่งใจหรือจะทำอะไรรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านไปหมดหรือทำอะไรแทนที่จะมันจะดีกับไม่ดีนะครับ ก็ค่อนข้างชัดเจนในอีกมุมหนึ่งนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีก็โคจรนะครับ เข้าสู่เรือนภพมรณะในช่วงตั้งแต่ 8 เมษายนนะครับปีพุทธศักราช2565ไปจนถึง 18 เมษายน ปีพุทธศักราช2566 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แบบนี้แล้วชาวลัคนาราศีสิงห์อย่าเพิ่งท้อแท้นะครับอย่าเพิ่งท้อใจเพราะฉะนั้นเรารู้เราได้มาชมคลิปนี้นะครับแล้วเรายังมีเวลานะครับ เอาง่ายๆมีเวลาก่อนที่ดาวพฤหัสบดีจะย้ายด้วยซ้ำเพราะณปัจจุบันวันที่จะบันทึกรายการเนี่ยวันอังคารนะครับที่ 22 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2565 เนี่ย ดาวพฤหัสบดีนะครับเรียกว่ายังเล็งนะครับลัคนาตัวเองอยู่ก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อยู่นะครับ แต่การทำนายของคลิปนี้ก็คือการทำนายของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2565 เพราะฉะนั้น ดาวพฤหัสบดีจะยกย้ายตอนวันที่ 8 เมษายนนะครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เตรียมความพร้อมนะครับให้เรียบร้อยนะครับจะคิดจะทำอะไรในช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้ ไตร่ตรองด้วยสติให้รอบคอบนะครับอะไรที่เราไม่รู้ไม่ชัวร์ไม่แน่ใจก็ปรึกษาคนที่รู้รายละเอียดมากกว่าเราหรือคนที่เขา เก่งเฉพาะทางไปเลยนะครับก็ไปศึกษาข้อมูลจากเขานะครับแล้วก็จะทำอะไรก็แต่ตรวจทานอะไรเรียบร้อยก็คิดว่าคงผ่านณช่วงเวลานี้ไปได้ไม่ยากนะครับอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆท่านนะครับก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกันที่สำคัญนะครับอย่าประมาทนะครับเพราะว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยวันนี้วันที่จะบันทึกรายการเนี่ยก็อย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วคือตรงกับวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของโควิด -19 ก็ยังเป็นอะไรที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเราดูแลตัวเองให้ดีคนรอบข้างปลอดภัยนะครับ คนที่รออยู่ที่บ้านก็จะปลอดภัยด้วยนะครับ save ตัวเราเอง save คนอื่นนะครับช่วยลดภาระให้บุคลากรทางการแพทย์ชัดเจนนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพยากรณ์นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2565 จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อที่นำข้อมูลตรงนี้ไปประกอบนะครับการตัดสินใจนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินคู่ครองความรักหุ้นส่วนหรือ สุขภาพนะครับอุบัติเหตุนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอเป็นกำลังใจอีกทีนะครับให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้อาจารย์ก็จะสรุปง่ายๆเลยว่าในส่วนของเดือนกรกฎาคมนะครับปีพุทธศักราช 2565 เนี่ยการงานมีเกณฑ์ที่ดีการเงิน ก็มีมุมที่เราต้อง ดูแลนะครับรายละเอียดหรือบริหารจัดการรายรับรายจ่ายการเงินที่ดีๆในช่วง 12 กรกฎาคมจนถึง 27 กรกฎาคมนะครับก็ชัดเจนนะครับในส่วนของเรื่องคู่ครองความรักหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะส่วนโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะครับก็คือโรคกระดูกนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนนะครับ ปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพักผ่อนให้เพียงพอดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับวันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่วสวัสดีครับ